สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเรียนออนไลน์กับครูเนยในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ คือเรื่องการอ่านป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆ ไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะนักเรียน
อ่านป้ายได้สาระ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงบทที่ 3 กันแล้ว วันนี้พี่มีเรื่องอ่านป้ายได้สาระมาเล่าให้น้องๆฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะครับ เริ่มจากคำว่า กฎจราจร หมายถึง กฎหมายการใช้ทางของผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกชนิด ทีม หมายถึง หมู่ คณะ กราฟ หมายถึง แผนภูมิที่ใช้เน้นจุดแสดงการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ โจงกระเบน หมายถึง ผ้านุ่งที่ม้วนชายแล้วดึงไปเหน็บไว้ข้างหลัง สถิติ หมายถึง หลักฐานที่รวบรวมเอาไว้เป็นตัวเลขสำหรับเปรียบเทียบ เมื่อน้องๆ ได้รู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว ต่อไปเรามาฟังเรื่องอ่านป้ายได้สาระและอ่านตามไปพร้อมๆ กันนะครับ ปุ๊ก พิมพ์ จอย นั่งรถเก๋งไปกับคุณพ่อคุณแม่ ในระหว่างทาง พ่อคอยบอกเลขทะเบียนรถคันหน้าให้พวกลูกบวกเลขแข่งกัน เมื่อคิดมากก็เกิดความเครียด พิมพ์จึงคิดเกมเล่นกับน้องๆ คือการอ่านป้ายข้างทางที่รถวิ่งผ่านไป ป้ายข้างทางที่เด็กหญิงสามคนแข่งกันอ่านมีทุกชนิด เช่น ป้ายบอกเส้นทาง บอกหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ทางแยก ชื่อสถานที่ราชการ ป้ายโครงการต่างๆ ป้ายหาเสียง อบต. สส สว ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ ชื่อร้านค้า บริษัทห้างร้าน และข้อความที่หลักกิโลเมตร โดยเฉพาะป้ายที่ติดตามรถสิบล้อจะมีคำหรือข้อความที่อ่านแล้วชวนให้คิด เช่น มีเงินเรียกว่าน้อง มีทองเรียกว่าพี่ รักสิบล้อต้องรอ 10 โมง ขับรถเร็วกว่าพี่ยังมี แต่ไปเมืองผีหมดแล้ว แซงทางโค้งจะอยู่โยงเส้นทาง และอดีตไม่ขยัน ปัจจุบันไม่ขวนขวาย ไม่ต้องทายอนาคต เมื่อปุ๊กอ่านป้ายท้ายรถบรรทุก10ล้อที่ว่ารัก10ล้อต้องรอ10โมงจบลง จอยน้องสาวคนสุดท้องสงสัย จึงถามขึ้นมาว่าทำไมจึงรอ10โมงเหรอครับ ปุ๊กจึงอธิบายให้น้องๆฟังว่ามีกฎจราจรไม่ให้รถบรรทุก10ล้อวิ่งเข้ากรุงเทพในเวลาเร่งด่วน เช่น ตอนเช้าตั้งแต่6โมงเช้าถึง10โมงเช้าเพราะเป็นเวลาที่เด็กนักเรียนต้องไปโรงเรียนและผู้คนต้องไปทำงานรถบรรทุก10ล้อจึงต้องรอ10โมงมิฉะนั้นการจราจรจะติดขัดทำให้นักเรียนหรือผู้คนไปทำงานไม่ทัน เมื่อปุ๊กอธิบายจบพิมพ์ก็บอกกับปุ๊กว่าพรุ่งนี้เปิดเรียนคุณครูจะให้ส่งหัวข้อทำโครงงานภาษาไทยพิมพ์ยังคิดไม่ออกปุ๊กจึงพูดกับพิมพ์ว่าที่เราแข่งขันกันอ่านป้ายต่างๆแข่งขันกันอ่านคำคล้องจองท้ายรถเราสามารถนำไปทำหัวข้อโครงงานเพื่อศึกษาค้นคว้าให้รู้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทำให้พิมพ์คิดได้ว่าจะทำโครงงานอะไรตอนอ่านป้ายต่างๆซึ่งมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น พิมพ์จึงบอกพี่ปุ๊กว่าเธอจะทำโครงงานชื่อร้านค้าภาษาต่างประเทศซึ่งเธอมีทีมอยู่3คนคือวินท็อปและแว่น ปุ๊กจึงอธิบายขั้นตอนในการทำโครงงานโดยให้พิมพ์และเพื่อนแบ่งกันไปสำรวจและจดชื่อร้านค้าทั้งหมดนำชื่อมาแยกว่าชื่อเป็นสำเนียงภาษาใดแล้วจัดทำเป็นสถิติไว้ ส่วนเวลานำเสนอพิมพ์จะแต่งตัวเป็นเด็กไทยนุ่งโจงกระเบนแว่นแต่งเป็นฝรั่งท็อปแต่งเป็นแขกวินแต่งเป็นจีน การเสนอโครงงานจะเสนอในแบบของกราฟแผนภูมิหรืออื่นๆแล้วแต่จะออกแบบให้น่าสนใจพร้อมทั้งเสนอแนะว่าโครงงานมีประโยชน์ในด้านใดและมีประโยชน์อย่างไรด้วย พิมพ์ขอบคุณพี่สาวที่ช่วยเหลือ จอยก็ขอบคุณปุ๊กที่คิดอะไรสนุกๆมาให้เล่นกันทำให้พ่อที่นั่งฟังอยู่ภูมิใจในลูกๆที่รักและช่วยเหลือซึ่งกันและกันพร้อมกับหันมายิ้มกับแม่อย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเรื่องการอ่านป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆสนุกไหมคะ สนุกนะนักเรียนสามารถนำความรู้จากการอ่านป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นเวลานักเรียนเดินทางไปที่ไหนใช่ไหมแล้วนักเรียนเห็นป้ายนักเรียนก็สามารถอ่านป้ายได้ออกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนอย่าลืมบันทึกความรู้ที่นักเรียนได้จากชั่วโมงนี้นะคะลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะและชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนักเรียนต้องลองติดตามนะคะและสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะนักเรียนออกนอกบ้านนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะและชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ